สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะเนาะ มื้อนี้ช่องหนุงหนิง channel พาเลาะโคกเลาะป่าอีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง นอกจากว่าบ่ได้มาหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ป่า เข้าป่าหาเบิ่งเห็ดแหละจ้ะพี่น้อง จักสิพ้อหยังเนาะ ตามไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะพี่น้อง มาคนเดียวอีกคือเก่าเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องหนุงหนิง channel นำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เลาะโคกเลาะป่าหาอยากหากินเนาะจ้ะเนาะ <coughs> บรรยากาศจ้ะ ฝนก็เซาตกแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นตาหมานบ่เนาะ มามื้อนี้ หมานอยู่จ้ะพี่น้อง เข้ามากะพ้อแล้วจ้ะ โงกเหลืองจ้ะ โตมาทางนี้ก็โงกขาวจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง ต่อกันมาพี้ หลายดอกอยู่จ้ะ ดอกจูมนะจ๊ะเนาะ เก็บได้จ้ะพี่น้อง โงกขาวจ้ะ นี่จ้ะ หมานแล้วจ้า มื้อนี้มากำลังดอกน้อยนะจ๊ะเนาะ ดอกเพิ่นบ่อยากงามปานใด นี่โงกขาวจ้ะ นี่จ้า ไข่มันก็ ไข่นั่นน่ะ ไข่น้อย โอ้ย เหี่ยวแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หกดอกนะจ๊ะ ดอกนี้แฮงงามจ้ะท่านผู้ชมจ้ะ พี้หมู่เพิ่น มีนำกันสองดอกเนาะจ้ะเนาะ แต่เฮาก็บ่ทันได้เคลียร์เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮาเข้ามาเห็น เก็บไปเลยจ้ะพี่น้อง หั่นสองดอกเนาะจ้ะเนาะ อยู่ข้างๆ กันจ้ะ บ่ทันได้เคลียร์ดอกจ้ะพี่น้อง จั่งสิเคลียร์เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย งามแท้ สองดอกจ้า เข้ามาแป๊บเดียวนึงเนาะ ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพอแกงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิหาเคลียร์เบิ่งต่อนะจ้ะพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง มันก็เห็ดนั่นแหละ มันอยู่ใกล้ๆ กันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จะออกสีเหลืองๆ ค่ะ ไข่เพิ่นน้อยๆ จ้ะ ส่วนนี้ก็คือขิงป่านะจ๊ะพี่น้อง ใบเพิ่นนะจ๊ะนะ กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็แซ่บเด้อจ้ะ แต่ส่วนมากจะเอาดอกเพิ่นนี่แหละจ้ะ ดอกเพิ่นไปกินแกงหน่อไม้กับป่นนะจ๊ะเนาะ ขาดบ่ได้นะจ๊ะ ขิงป่า ว้าว พ้อแล้วจ้ะพี่น้อง <coughs> ขออภัยจ้ะ พ้อเห็ดระโงกขาวอีกแล้วจ้า ข้างๆ กัน <laughs> ดึงขิงป่า โอ้ย คืองามแท้เนาะ บ่มีไข่บ่เนาะ ปาด สวยงามมากจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหาเคลียร์เบิ่งไข่กันเด้อจ้ะพี่น้อง ซุมนี่แฮงงามจ้ะพี่น้อง ปาด สะออน กำลังอันนั้นจ้ะ ขิงป่านะจ๊ะเนาะ บ่ได้พ้อง่ายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้เพิ่นต้องการนั่นเพิ่นหาว่าซั่น เพิ่นก็บ่พ้อจ้ะ นะจ๊ะ ขิงป่านะจ๊ะเนาะ ขาดบ่ได้นะจ๊ะเนาะ พ้อแม่นเอาจ้ะ น้องเหลืองจ้ะพี่น้อง น้องเหลืองคือสิอยู่โดดเดี่ยวโดดๆ บ่มีตูมบ่ หาเคลียร์เบิ่งไข่เพิ่นก่อนจ้ะ บ่ได้ดอกเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง นางก็มีหมู่มีพวกอยู่จ้ะ มีหมู่อยู่นำอยู่จ้ะ ขาเพิ่นเนาะจ้ะ นี่ขานี่แซ่บจ้ะพี่น้อง มาแยกเห็ดออกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ผลงานของเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้หน่อโจดเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมาแกงใส่หน่อโจดจ้าพี่น้อง ตา มีแต่อันกิ่งไม้เนาะจ้ะเนาะ เขาใส่ตาหน่อยฮะ สิเมือแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้มาแกงเห็ดเนาะจ้ะ แกงเห็ดใส่หน่อไม้ แซ่บๆ จ้ะ ใส่หน่อโจด ขอขอบบุญขอบคุณเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องหนุงหนิง channel ชื่นชอบคลิปใดมักคลิปใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นางแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า แกงเห็ดแซ่บๆ นะจ้ะเนาะ